ไม่ อยู่ด้วยมันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วย แตกหัวแตกหัวแตกหัวแตกอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ อย่าลืมกดติดตาม ให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire บทลงแรงครั้งแรก ที่ทุกคนได้ เห็นนะครับ แบบคู่อ่ะใช่ที่เพราะว่าน้ำเพิ่งลงแรงเมื่อวานนี้ก็ลงไปแล้ว ตอนนี้เป็นบอลเกือบสองขีดแล้วทุกคนไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน สุดๆอันดับหนึ่งของจักรวาล คนต้องเล่นเยอะเห็นไหมจับไว้ก็แรงอีกแรงก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้ว โอ้โหทุกคนมา มืดดับต้นน้ำ
ปรับแสงยังไง
ดูเขาปรับปรุงก่อนนะ
ปรับแสงยังไงอะ
ฮะปรับแสงก็เลื่อนมาทั้งหมดเลย ปังไม่โดน ปืนวิเศษปืนวิเศษโป้ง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  ยิงมายิงมาอ้อไม่ตายโดนหัวด้วยพี่ผี <laughs> เออน้ำสวยข้างหลังน้ำมีอุ้ยแล้วข้างบนด้วยไม่ใช่ข้างหลังโอ้ยน้ำพี่โซ่โอ้โจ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 ไม่ตายระเบิดเลยจ้าระเบิดระเบิดแฟตระเบิดฟิต เอาละโหน้ำรัวน้ำรัวกระสุนแกตลิงเป็นแกตลิงยิงอ่ะ เกือบตูดอุ้ม พูดแล้วเกือบตุยแล้วแต่กลายเป็นเกือบตูดเฉยๆกดหน้าตาเลยนายนี่มัน อีกตาหนึ่งน้ำเราไม่ยอมแพ้หรอกเราเขาอุตส่าห์เลือกปืนที่เราถนัดมาขนาดนี้ เราก็ต้องสู้ ซวยแพ้พ่ายกันไป โอ้โหมันเล็งแบบที่จุดลับมาก
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โหพี่พียิงไม่ออกเลยครับนัดปืนพี่พี ยังไม่ทันยิงเข้าเลยกระสุนเข้าลั่นใส่หัวเราแล้ว เออยิงไม่ออกก็ต้องยิงเข้าได้ โอ้โหมันยิงไม่ออกอ่ะกระสุนนะครับขนาด snipe เอายังไง กำลังจะพูดถึง sniper เลยใครเลือกมาเนี่ยต้นน้ำ sniper ก็ยิงไม่ออกเชื่อดิ
แล้วก็ลั่นหัวเลยอะ
เออดูกันว่าจะลั่นหัวเขาไหมนะ ดูกันว่าหัวเขาจะลั่นไหม
หรือว่าหัวเราจะ
หัวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดอะบอกเลย เอ้ยเอ้ยโดนนัดหนึ่ง โดนนัดหนึ่งต้นน้ำพี่เขาปาระเบิด วิเศษจากวงตระกูล ปัง
เนี่ยตายแล้ว ลงหัว
เอ้ยเอ้ยไอวอไอวอ แตงโมโก้ปั่น ปัง ปางแตก อ้าวกำลังจะพูดว่าแกจะมาวัดกับเทศไนได้เหรอ โอ้ยน้ำแพ้กันนะ เรามาไอ้นี่ฝีมือหรือว่าเรามาโชว์ไก่เนี่ยตอนน้ำไม่เข้าใจจริงๆ เรามาโชว์ไก่เจอคนเก่งเฉยขอเจอบอทสักคนสองคนไม่ได้หรือ โอ้ย อุ้ยโดนหัวเลยอะแล้วนะเขายังไม่เล็งเลยนะ เขาเรียกว่าอุ๊ยฟุบ อ่ายิงไปนัดหนึ่ง อุ้ยข้างๆก็มีข้างๆก็มี เอ้ย ตายโหยน้ำตายเฉย ถ้าเกิดลุมใครแล้วอย่าไปเราอย่าไปแอคใครเขานะ อายเขา
มีเรื่องเป็นไรอะ
อะ ใครเลือก ยังไม่เลือกปืนเลยเชื่อดีโหเป็นไง ดวงดวงไม่ดีเลยครับ ดวงไม่ดีเลยไม่เก่ง ไม่ใช้หรอกระบงระเบิดอะเอาดิใครอยากใช้ก็ใช้ไป โดนได้ไงวะ อุ้ย โอ้ย กระสุนเฉียวหัวแตก น้ำยิงแล้วน้ำยิงอีกนัดหนึ่งโอ้ยโอ้ยอุ่น ยิงไกลยังวะ โอ้แพ้แล้วก็น้ำ ค่าหนึ่งกับหนึ่ง ไป โชว์ไกลเสร็จแล้วได้เวลาไปโชว์เก่งในโหมดลงแรงแล้ว บอกไว้คำว่าบอกไว้ตรงนี้เลยขอขอดูก่อนอุ้ยทุกคนอะไรอะสกายบอร์ดโคตรเท่ ต้องสังหารศัตรูให้ครบสามสิบตัว ไปไปไล่ฆ่าคนกัน อุ้ยสกายบอร์ด โอ้ยนึกว่าได้สกายบอร์ดคันเทพ เดี๋ยวก็จะมาดูร้านค้าตรงนี้นะเพราะว่ามันมีเยอะนะ อุ้ยเราเกือบซื้อรถได้แล้วเปล่าอุ้ยห้าสิบใกล้แล้วใกล้แล้ว ระหว่างรอนะครับผมก็อยากจะบอกว่า <laughs> เราเล่นไม่ค่อยเก่งเลยด้วยนะเมื่อกี้เมื่อกี้นะโหแพ้เลย มาสุ่มของเลยไม่ต้องเก็บตังค์ไปซื้อตัวละครและขอสุ่มของให้ได้ก่อน โอเคไม่สุ่มแล้ว <laughs> ขนาดมาสุ่มของยังได้ของไม่ดีเลยกินอะไรเหม็นๆนะตอนนั้น ได้ปืน กิจกรรมอุ้ยมันมีล่ามังกรด้วยอยากไปล่ามังกรนะแต่ยังฆ่าบอสไม่ครบสามตัว บอสฆ่าโคตรยากอ่ะอุ้ยมอริชี่มอเตอร์ไซค์ไม่จะจับได้เนี่ยเราคุยกับท่านผู้ชมมานานแล้ว ฮัลโหล ได้ยัง อ่ะเอาไหม ทนมันช้าขนาดเนี้ย ถ้าทุกคนบอกว่าขอตัดไปตอนที่เรา จับคู่ได้นะครับ โอ้เย่ในสุดก็เข้าเกมได้ ตอนนี้เราอยู่ในสมรภูมิรบแห่งฟรีไฟ ปรับปุ่มก่อนที่เราจะ on มาผมจะต้องถนัดกับปุ่มพวกนี้ แล้วผมก็จะต้องถนัดกับไม้นี่ ย่าฉันคือผู้ที่แข็งแกร่งในโลกแกอย่ามา นึกจะมาต่อยฉันเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอสอยู่
หมดอะไร
โหมดลงแรงเนี่ยบอสตรงสุสานไปเราไปฆ่าบอสเถอะน้ำ เนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปเล่นกับมังกร วันนี้เราวันนี้เราต้องได้ตบมังกร ตบมังกรเราจะบูย่าได้หรือไม่ดูกัน เดี๋ยวจะไปสุสานเลยแล้วกัน มาถึงวันตายของพวกเราละไปสุสาน บอสอยู่ข้างๆเราเจ้านะบอสอยู่ใกล้ๆเลย เราจะไปตบบอสนะทุกคนวันนี้อยู่กับว่าบอสจะสยบต่อ เราหรือไม่หรือว่าเราจะสยบต่อบอสแต่ตอนนี้ของมันน่าจะน้อยแล้วนะน้ำดูดิ เข้าหอนาฬิกาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปตบบอส แยกแยกน้ำแยกน้ำแยกกดแยก แยกกดแยก
หมดแล้ว
โอเค ไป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 เร็ว เดี๋ยวคนมาเอาบอสไปก่อน ไม่รู้มันแย่งกันหรือไม่นะทุกคนแต่เราอยากไปตบบอสมังกร ไปตบหรือว่าไปอะไรไม่รู้แหละเราต้องเอาอาวุธโหดๆก่อนจะไปอ๋อนี่ได้ปืนละ very good สุดยอดสุดยอด
ฟังเลยพี่
ก็ปืนเลยพี่ยังไม่ได้ปืนเลยนี่นี่ปืนลูกรักปืนลูกรัก นี่ลูกรักลูกรักเอ้ยไม่เอาไม่เอาปืนนี้ไม่เอา อุ้ยคนอยู่ด้วยแถวนี้ด้วยอะต้นน้ำ พี่ไปแล้วไปตบไปตบบอสกันไปตบบอสไป มันยิงพี่แล้วเนี่ยคนมันยิงพี่แล้ว โอ้โอ้มันยิงแรงเลยโอ้ย โอ้ยน้ำพี่แตกแล้วต้นน้ำ โอ้ยโอ้โหโลโคตรห่างเลย ต้นน้ำระวังตายเกมนี้เรามาเพื่อชนะเรามาเพื่อตบบอส ระเบิดดิระเบิดเอาระเบิดโอ้โห ไปชุบพี่พีเลย ต้นน้ำบอกว่ามาเพื่อหัวนะ ห้ามตายก่อนต้นน้ำเด็ดขาดตอนเนี้ยเราจะไม่ลงที่เดือนแหละ อูแรงเราไปยี่สิบสองทุกคนเราเยอะมาก เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้นน้ำสู้ดีๆ เอาดีๆดีต้นน้ำเอาดีๆ มาไม่มาเพื่อแพ้ไม่ต้องวิดปืน ไม่เอาบอสแล้วมังกรมังกรไม่อยากตบแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เออคนเราก็ตบไม่ได้ปืนก็ลั่นปืน เออ ยิงโดนไปไปมาเอ้ากระสุนหมดเฉย อะไรวะลงไหนก็ได้แต่น้ำผีไม่ผีจะไม่ไม่แคร์แล้ว จะทำให้แรงลดไปถึงแรงบอลแล้วก็ไปเล่นกับบอท โอ้โหคนลงโคตรเยอะเราไปลงตรงนู้นนะ เราไปลงพีเยอะเราลงบิมาชากินี่แหละน่าจะน้อยนะ เดี๋ยวมันก็มีรอยเท้าคนมาอีกบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีคนเลยตอนนั้นเห็นคนไหมแยกแต่น้ำแยกมีคนลงกับเราน้ำเราอยู่กันสองคนเราต้องลุมมันนะ เราห้ามแพ้นะโอ้ยมันมีกันสองคนเหมือนกัน โอ้โหดูของที่ได้ซะก่อน อย่าไปน้ำไปขึ้นขึ้นบนขึ้นบนต้นน้ำขึ้นบนไม่เอาแล้วจะเดินไปทำไม มันอยู่ด้วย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  แตกหัวแตกหัวแตกหัวแตกอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยแล้วเนี่ยได้ได้ไงวะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยได้ไงวะว้าว
เราต้องน้ำหมดอะ
ก็จะมีแบบฉากได้ยิงแบบนี้นะมันเป็นมันยากมากทุกคน เราไม่ค่อยได้มีฉากยิงอะไรแบบนี้หรอกจริงๆอะ เราจะเดินให้เขายิงอย่างเดียวแต่เขาเรายิงเข้าไม่ได้อะ อ่าคำหนึ่งดิ
พี่พีซื้อไอ้ปืนแบบนี้ให้หน่อย
ฮะ มีตังก็ซื้อสิครับ จน จนจังเลย
เที่ยวคนเรือ
ปิ้ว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 เร็ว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  วันนี้ปืนนี้มีหนึ่งอันฟาร์มาส สนามเก็บหมดเลยอีกแล้ว วี เอ็ม แปด ไม่เอาไม่เอา เอ็ม แปด ถึงเป็นปืนยอดนิยมก็เถอะเราขอใช้ปืนนี้ต่อไป สนามมีคนยิงจากบนโน้นวะ เอาไงดี เรายิงโต้กลับไหม มันเสาสามารถยิงเรามาจากตรงนู้นได้นะ อย่าเข้าวงชุบชีวิต ไม่ต้องชุบกันแล้วน้ำเลือดเต็มไหม ไปหาไปซื้อหาซื้อปืนนี้ไหมไอ้ปืนที่มันเพิ่มเลือดอะ
นี่เหรอ
มีเป็นปืนพลังงานใช่ เฮ้ยต้นน้ำยัง คนเยอะไปเลยไปเลยพี่ พี่บอกว่าโดดโดดโดดเอ้ยมันมีลงอยู่แถวนี้ด้วยแต่นั้นเห็น ใช่ไหมคาตูลิสเนี่ย ไปไปน้ำไปกัน พาน้ำไปตายแล้ว
ก็ศูนย์ลั่นเนี่ย
ต้นน้ำมีคนอยู่ข้างบนนู้นด้วย นั่นน่ากำลังยิงกันอยู่ยังมองมัน
ไหน
น่าจะอยู่ในบ้านที่พี่เห็นคนหนึ่งอยู่บนหลังคาสโคปก็กดไม่โดน ทุกคนปรับปุ่มไปสิบสิบรอบแล้วมันไม่ถนัดมือเลยอ่ะมันต้องปรับยังไงอ่ะมันถนัดมือ อ่ะ โอเคเฮ้ยต้นน้ำรถมารถมาต้นน้ำรถมา รถมารถมาอู้ต้นน้ำพี่ตายไหมพี่ตายแล้วน้ำโอ้ยยิงยังแรงน้ำระวังน้ำ อะไรวะ อุ้ยต้นน้ำ จะเดินงัดหัวอีกแล้วเริ่มเพิ่มแรงเพิ่มแรงเพิ่ม อุ้ยเพิ่มมาสี่สิบสองก็ยังดีวันนี้เล่นยาวๆจนกว่าจะ เนี่ย
อุ้ย
อ่ะต่อไป มันเป็นลางร้ายหมด
ที่ยากเลย
อำเภอลางร้าย จังหวัดลางร้าย ประเทศลางร้ายเออเป็นไง เราอยู่เราอยู่จังหวัดลางร้ายประเทศลางร้าย
พอเรา
พี่จะลงไปตรงอุ้ยมันไกลว่ะลงฟาร์มาสหรือจะลงวิมา หรือจะลงหอนาฬิกานี่ไงหอนาฬิกาอยู่ตรงนี้ ลงด้วยกันเลยไหมจบ เออ นี่แหละเราก็จะแพ้ด้วยกันอุ๊ยมีคนว่ะ ไม่เป็นไรหรอก ขอให้แรงเพิ่มเท่านั้นเอง มันยิงเราจากบนฟ้าดิแล้วประเด็นคือมันจะโดนหัวดิ ใช่มันจะโดนหัวด้วยนะถ้าเกิดยิงโดนหัวบนฟ้านะคือแบบ Are you okay แล้วเขาเป็นลูกศิษย์ทีทีนี้มีห้องทอง อ่ะนะโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่ง
ไม่อยู่ดาวหน้าเลยเหรอ
พี่จะตายแล้วหนึ่ง ได้ปืนได้ปืนแล้วพี่ได้ปืนแล้วพี่ได้ปืนแล้วพี่ได้ปืนแล้วนาฬิกาเดือดจริง ระบบสดใหม่ไม่ได้นะบอกเลย
ปืนแค่สี่
พีเก้าศูนย์พีเก้าศูนย์พีเก้าศูนย์ อ่า ในพีเก้าศูนย์ต้นน้ำต้นน้ำโดนยิงแล้วใช่ไหม พี่พี่เจอคนว่ะ มันเห็นพี่แหละต้นน้ำ อุ้ยตัวละมันโดนด้วย มันยิงแม่นซะด้วย มันตายปะ
พี่มีระเบิดป่ะ
โดนอยู่โดนอยู่ ไม่ใช่มันจะยิงระเบิดมาใส่พี่ดิเนี่ยม้าไงต้นน้ำยิงเลย นั่นแหละมันก็อยู่คนเดียวแล้วเราลุมเลย
แล้วว่า
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
ไปไหนแล้วก็ไป
เออล้มมือ สวย ก็จะล้มได้นานเหลือเกิน แค้นนะเสียงดูแค้นไหมต้นน้ำเคยกลางไอ้บออะ ต้นน้ำกลางปะเมื่อกี้นะไอ้บอ โอเคโอเค อี ต้องลุมด้วยนะเออ ลองลุมใช่ไหมเราถึงจะแบบสู้ได้เออ สู้ไม่ได้เลยเนาะ หรือว่าเราออนเกินไปนี่ไงได้ตังค์แล้ว เดี๋ยวพี่ใช้เอง ตังนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่ พ่อครับหนูขอซื้อของเล่นหน่อยสิ
พ่อไม่ให้แต่แม่ครับขอซื้อของเล่นหน่อยครับแม่ให้ <laughs> พ่อไม่ให้แต่แม่ให้แต่บางครั้งแม่ไม่ให้แต่พ่อให้อะไรประมาณนี้ เราก็เชื่อฟังเขาดีเนาะ ขออีกคนนึงไม่ได้ก็ต้องไปขออีกคนนึงเออ มันเป็นวิธีที่ดีอีกคนนึงอาจจะให้เราเอออีกคนนึงอาจจะไม่ให้ พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ชุดนี้เกิดจากการแรกที่เรามันจะเล่นกับเพื่อนเยอะๆนั้นทุกคนแล้วเราก็จะได้ชุดนี้มา ชุดขั้นเทพ ตอนนี้เป็นไงบ้างต้นน้ำตอนนี้พี่พีแบบไอ้เนี้ย ชาเป็นเน็บอะแค่เป็นเน็บ เพราะว่านิ้วผมเมื่อวานนี้จะไปเล่นซ่อนแอบจะถ่ายคลิปลงแต่ไม่ได้ลง มันเป็นคลิปที่นานมากแล้วก็ นิ้วไปชนกับโต๊ะดังดังไงต้นน้ำมันนิ้วหักอะ นึงอะ <laughs> มันเป็นมันเป็นการชนที่รุนแรงนะตอนนี้นิ้วก็ยังไม่หายเลย นิ้วชาแล้วด้วยตอนนี้ ยังไม่หายเลย ขอโอ๊ยอะไรเนี่ยเราไม่ได้กดตรงนี้อุ้ยจะครึ่งชั่วโมงแล้วที่เราลงคลิปนี้ โอเค เจ็บนิ้วต้นน้ำ <laughs> นี่ผมจะบอกว่าเจ็บนิ้วโอ้ยใครช่วยได้บ้างเนี่ยเจ็บนิ้วเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอซื้อกระเป๋าสามก่อนนะ เดี๋ยวได้กระเป๋าสามเลย สวัสดีครับ พ่อหรือครับ หรือว่าแม่ครับ ไปเลยครับโอ้ ฮะเราถ่ายคลิปไหมเราไม่ต้องจริงจังเราถ่ายคลิปอ่ะ อุ้ยเล่นไม่ได้ครับพวกเราต้องจริงจัง งั้นแพ้ขึ้นมานะโดนหาว่าพวกเราเป็นไก่อีกนะ ผมโดนหลายครั้งแล้วนะว่าเป็นเป็นไก่ก็ไปเล่นเหมือนไก่จริงๆแหละเออแต่
คนบอกว่า
ก็รู้อยู่นะครับว่าผมอ่ะ
คนที่ด่าไม่ต้องสนใจ
ก็ขอบคุณคอมเมนต์ ของใครไม่รู้นะครับผมไม่ได้อ่านชื่อนะ ไม่ต้องสนคนที่ด่านะครับเราเป็นเอาคำที่เขาบอกเขาครับ เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แต่คิดว่าผมจะเล่นเก่งขึ้นไหมก็ไม่รู้เหมือนกันฝีมือมันอาจจะสุดอาจจะสุดอยู่แค่นี้ ผมก็จะพยายามเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมดูทุกคนนะครับผม ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่ต้นน้ำ เข้าวงแล้วตอนเนี้ยบอสอยู่ข้างในวง ไม่อยากตีบอสแล้วอะ เป็นลางร้ายอะจะไปตีอะไรแบบ แหว่
ตีทีไรยังไม่ได้ตีบอสเลย
อืม คนตีเราไม่ได้ตีนะยิง เกมนี้เป็นเกมแนวยิงกันนะทุกคนมันต้องแบบไฟแตกกันสักคนหนึ่งอะตอนนี้ต้นน้ำมีตังค์เท่าไหร่ มีสองร้อยอะเดี๋ยวพี่เก็บตังค์ให้ อ่ะได้กี่ร้อยแล้ว มีกี่ร้อยโอเค ตังค์พร้อมจะจะชุบพี่พีใช่ไหม พี่พีจะเข้าไปแล้วเนี่ยลุย พวกเราคือกำลังสบายตบตัวตบหัวพัน ตบหัวเลย อ่ามา พวกเราอะจะไม่ยอมแพ้หรอกถึงจะมีอะไรมาขัดขวางพวกเราพวกเราจะลุยกันต่อไปไปเร็ว หากพวกเรากำลังสบายตบหัวพัน มีแต่ ไอ้นี่ตบมืออันนี้ตบหัว อุ้ยมีสวรรค์ลงมาข้างหน้าเราแต่เราไม่เก็บหรอกเพราะว่าเรา
เรา
ของเต็มแล้วจ้า เจ็บนิ้วอะต้นน้ำตอนนี้พี่โคตรเจ็บนิ้วเลย สภาพนิ้วคือแบบตอนนี้ชามาแล้วอะเอ้ยต้นน้ำคนนี้คนนี้ ต้นน้ำต้นน้ำระเบิดระเบิดกดระเบิดกดพี่โยระเบิดกดไป ไประเบิดกดพิเศษไปเลยยิง
แล้วก็วัน
ระเบิดกดแตกแตกดิ โดนนั่นน่ะ น้ำเราต้องใช้ระเบิดขวานแล้วระเบิดกดระเบิดกดไประเบิดกดอีกอันนึง แม่ง โดนไหมโดนไหม โดนดิ ระเบิดกดมาระเบิดกดมาระเบิดกดมาโอ้ my god โอ้ my god มันไปแล้วนะมันไปแล้วไปแล้ว ไม่โดนเลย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  โอ้โหจริงจังนะตอนนี้ ตึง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 ขี้เกียจใส่เพลงไงทำเสียงเอง ตึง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 โอ้ยมันยิงระเบิดมา มันอาจจะออกมานะเนี่ย อุ้ยคิดว่าใครนะ ตึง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 อุ้ยโดนอยู่โดนอยู่โอ้ยมีกับระเบิดด้วย ต้นน้ำมีกับระเบิดตรงนี้วางกับเลยต้นน้ำระวังเหยียบกับระเบิดด้วยนะ จะมาวางอุ้ยมา ส่วนโอ้ยเหยียบกับระเบิดมันโอ้ยเหยียบกับระเบิดตัวเองช่วยเลย อ่ะปาไประเบิดใจตัวเองอีกเราเน้นหาใช่ไหมเนี่ยต้นน้ำ เน้นหาแล้ว
เอาวงมาวงอะวง
โอ้ยพันยาก็เย็นเย็นวงวงวงน้องวงพี่พี่ขอพันยาก่อน น้องวงน้ำแล้วเองไม่ต้องไปยิงมาแล้วจะตายแล้วโอ้ยวงวายอย่าไกล น้ำแล้วปล่อยมันไป เราไม่ต้องเราไม่ได้มีอะไรต้องเอ้ยไปแล้วมัน
พอวงก็ไป
มันตามมาไหม
พี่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 
โอ้ยมือพี่ช้าแล้วนะมือพี่เป็นเน่เป็นช้าแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่รู้สึกที่นิ้วเลยกันเนี่ยนิ้วก้อยพี่ไม่รู้สึกเลยเนี่ยไม่เจ็บเลย จับดิเนี่ยไม่รู้สึกเลยแล้วมันเป็นแค่นิ้วธรรมดา รู้สึกแค่นิ้วโป้งนะนิ้วก้อยไม่รู้สึกเลยแล้ว เล่นเกมเป็นนิ้วชาทุกคน เฮ้ยไปอยู่ข้างล่างมันต้องวิ่งตามเราขึ้นมา ถ้ามันเถอะให้มันโดนวงรีบตายไป เดี๋ยวต้องไปที่หนึ่งอย่าแม่ไม่ยอมแพ้หรอกเอาบอสสัก
เหลือสิบห้าคน
เอาบอสสักตัวไหมกระดาวเอาบอสสักตัวไหม
ตายแล้วเราไม่ได้บุญเลย
ฮะ
ตอนนี้เราไม่ได้บุญเลย
ไม่ได้บุญเลยเลย ตายแล้วตายเลยไง เนี่ยวงมันจบที่พีคไหมโอ้มันจบที่ลงสี่นี่ว่ะ แล้วน้ำแล้วน้ำดูวงเขียวหน่อยวงเขียววงเขียว
เที่ยวอยู่ที่
มันมาลงสี่ใช่ไหมเฮ้ยเราฆ่าบอสกันไหมไหนๆก็ไม่มีคนแล้วอะ
ไม่มีคนแล้วยังหรือเปล่า
เออเนี่ยฆ่าบอสก่อนเร็วมาเอาสักตัวหนึ่ง อ่ะมีคนด้วยต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำระวังระวังระวัง
มามามาพี่พี่พี่ ต้องคนเลย
เฮ้ยตายแล้วตายคนเลย <laughs> สวัสดีเพื่อน Hello my friend เป็นไงบ้างจ๊ะ my friend
ว้าวว้า
นะวงมาเหรอ เอาบอสเลยเอาบอสก่อนเอาบอสก่อนเอาบอสก่อน
หมอที่ไหน
เนี่ยบอสอยู่โอ้ยคนคนนี้ไม่มีคนนี้ไม่มี ไอคนเดิมไหมไอคนเดิมมันไอคนเดิมเลย
มันไม่ตายอ่ะ
เออไม่ได้มันยังไม่ตายอ่ะคนเดิมมันเลย เร็วเร็ววงมาแล้ว ไอคนเดิมเลยไม่ใช่เงี้ยเมื่อกี้ได้ชุดเดิม เออผู้ชายคนนั้นเขายังตามเรามาอยู่เขาเป็นคนโรคจิตทุกคนดีแล้วไปพร้อมลุย เหลือสิบคนเอ๊ะ เฮ้ยมันมีคนขึ้นรถปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ หล่อนแล้วพี่พี เฮ้ยทีนี้อาจจะมีคนอาจจะมีคนยึดวงไปแล้วก็ได้ในวงอยู่ตรงนู้นแล้วนะ
ไปตรงนั้น
วงเขียวอะ แล้วน้ำมาเอาคนก่อนนะ เราเน้นเราเน้นจริงจังนะไม่เน้นฮานะ
ตายไม่รู้
เอาจริงจังนะตอนนี้นิ้วไม่พีชาแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วจริงๆ อุ้ยรับแอดดับแอดดับฮะ อุ้ยสวัสดิ์สวัสดิ์มาสวัสดิ์มาหาเรา ขอบคุณครับสวัสดิ์ตอนนี้เราเอา skill โอเรออนมาไม่ได้ใช้เลย อุ้ยนี่ไม่รู้สึกอะไรจริงๆเนี่ย เนี่ยรู้แล้วไม่รู้สึกเลยโคตรฟินอะอุ้ยตอนน้ำมีคนยิงเฉียวหัวมาโอ้โหใครอยู่บนวงกันนะ พี่เห็นโอ้ยรถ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 ชนรถชนรถชน โอ้ยมันกันเลย เฮ้ยต้นน้ำต้นน้ำใครชุบกันได้บ้างต้นน้ำชุบเอ้ยต้นน้ำชุบมาต้นน้ำมาหาพี่พีมาชุบพี่พีก่อน ต้นน้ำมาชุบพี่พีก่อนมีคนมาอีกต้นน้ำมีคนมา เร็วมาชุบพี่พีก่อน
ที่ไหน
พี่พีอยู่ข้างๆคนเนี่ย เออมาชุบพี่พีก่อน พี่วิ่งพี่จะได้วิ่งหนี
ที่นี่กัน
ไปละจ้าโอ้พี่ตายอีกแล้วมีคนข้างบนด้วย ตอนนี้มันร้อนเราหมดเลยนะไอ้วอไอ้วอไอ้วอ อ้า
ยังดียังดี
เอ้ยวันนี้ โอ้ยโดนล้อมมาต้นน้ำข้างบนข้างล่างเลย
เอ้ยเดี๋ยวได้ไหม
เฮ้ยจะเป็นอะไรเราจะเพิ่มไหม โอ้เพิ่มน้อยกว่าตาที่เหลืออีกอ่ะ วิธีฆ่าไปต้องสี่ตัวโอ้น้ำเพิ่มแล้ว แล้วนี่ไม่พีก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วเหมือนกัน เคยิ้มแย้มแล้ว ชนะแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับทุกคนโอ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 น